สวัสดีค่ะ มาเด้อมากินข้าวอั่นมากินข้าวไกลบ้านมื้อนี้มากินข้าวนอกบ้านค่ะ พี่น้องกับข้าวก็สิมีนี่ อาหารหลักไปไสก็บ่หม่อมตำบักหุ่งเด้อพี่น้องตำบักอันนี้มีหยังนี่ น้ำตก อันนี้
น้ำตก
ต้มแซ่บต้มแซ่บเปเปอร์จะกินอะไรลูกโอ้คอหมูย่างก็มี
เขาน้ำมันละ เขาใจน้ำ
กินให้หมดเด้
เอาของไหนล่ะ
ออ่า พี่ปกป้องเอาข้าวใส่ด้วยลูก
เขาเสียใจเลยต้อง
นี่
เอาบอกว่า
บังเอาไหม ได้อย่างดีจ้า ยังเลย
เปเปอร์จะกินหมูไหมเอามาให้น้องหน่อย หมูก็มีลูก หมูก็อร่อยนะ
ได้อย่างดีจ้า
ฮะโอ้กินข้าวก่อนคุณกินข้าวก่อนเดี๋ยวพาไป
เลยก็ต้องเล่นก็
กินข้าวเสร็จก่อน นี่นี่
หลับยัง
อ่ะกินครับเอามืดมืดมันมืดมันมืด
หลับ
เอากิน
ไม่ไม่
เอาไปของแหนเลย
ไม่ไม่
นี่ไก่ย่างไก่ย่างเขาสวนกวาง
อันนี้มันอร่อยเธอลองกินดู กินเข้าไปกับไก่นะมันอร่อย
อร่อยแซ่บมาก
ไม่เจ็บ
เออจะเกา
ฮะ
ไม่เจ็บ
กิน
อะไรไม่ไม่แตบ
ไปกินมันจะไหน
<laughs> อย่าพูดคำนี้
ไปกินมันจะ
อะไร เธอไม่ชอบเธอก็ว่าไม่แตบ
เจ็บเอา
แซ่บบ่เด็กแซ่บบ่ล่ะแซ่บบ่แซ่บบ่
ลองเอานี้จิ้มกับนี้ จิ้มกับนี้นะ
อืมได้
เอาผมก็ข้าวหมูย่างกินกัน
อันเหียก
คุณแม่
มื้อนี้สปอนเซอร์พามาเลี้ยง <laughs> กินข้าวนอกบ้านสปอนเซอร์ใดเนาะมื้อนี้เนาะ
บอกว่า
ก็บ่ใจ
เฮียปอยหรือเปล่า <laughs> เฮียปอยหรือเปล่า หรือว่าคุณปู่
อากวา
คุณปู่เลี้ยงพะนะ <laughs> โอ้ยมันนี่หยังเนาะหลอดจุดไตพี่พี่
โอ้เว้าไป
<laughs>
ว้ายเดี๋ยวเอาได้ลงเขาดู
เออ
ได้ไปรองเท้าได้ไปลูก ได้ยัง อิ่มแล้วสั่นโอ้โห
ได้กบมึง
อืม
ได้กบมึง
บัวแล้วนอนแต่หัวอิ่มเลยนี่มันเกี่ยวผู้อื่นเด้อ
กบมึง กบมึง
อืม
จัก
กลมเบิ้งกลมเบิ้งติลูก
ไปนั่งขาอีหลีแต่อิ่มแล้วนั่งขา
ได้กบกบกบมึง
กลมเบิ้งไถกลมเบิ้งไถเอาเอาหลอดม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 า
ว่ากัน ไปแห่ ห้องยางก็เริ่มสิเต้น ไป
เอาโอ้ย
ไป
ขาพี่เปเปอร์อะ
ยางไปยางยางไปนั่ง
ไหนล่ะเปเปอร์อยู่ไหน
แข็งแล้ว
ว่าไปของแล้วบ่ได้เด้ของ
โอ้ยมาจากเพนไฟก็มากินเพนไฟพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่อืม
แล้วนะ เข้ากับยางค่ะกองยาวอยู่เห็นไหมมันก็ปะยาง
อ่ะ
กับเขาอยู่นี่เบิ่งเด้อเขาเจ้าอันคิดค่ายฟังไปเพราะฉะนั้นคิดแม่นบ่สิสันนิษฐานสิเดาๆว่าเจริญอาหารอ่ะกินกินลูกกิน
ขอมึงเลยจ้าแม่เนี่ย อ๋ อขอมึงเลยจ้าแม่
กลับมาดิ
แม่ไม่มองเปิด
อันนี้
เปิดเลยแล้วแม่
อันนึงตำปูอันนึงตำลาวเห็นบ่
อันนี้ใส่ปูคิดคาปู
อันนั้นปู
ก็อย่าลง
คิดคาปู
อืม
ว่ามันบีบแขน
เออปกป้องบีบแขนอย่าบีบแขนกันลูก
แล้วมันบีบแขน
ครับอ้ายฮักแต่นั่นอ้ายก็ฮักกันเด้ เอากิน
มันจะจอบโวยวายเลยเถอะ
อืม
ไปสิ
เข้าบายซื่อๆกับโวยวาย นี่
หมดแล้วอิ่มแล้ว
ไหมพี่บอก
อันนี้ไม่หมด อันนี้ไม่หมด อันนี้ไม่หมดมันคอหมูย่าง
บังเปิดเลยแล้วแม่
เอาหมูย่างที่ป้องอ่ะ
เปิด